โอ้โหเลยชาออกมาอยู่
หลังจากดูเทรนเนอร์ลากธงไปแล้วนะครับ เรามาดูกิจกรรมของรับตะวันครับ
ไม่น้องก็อัดอยู่นี่เว้ย
เออไม่จะใส่ที่มันก็ไม่บอกจะได้ตัด
ตัดตะวันการติดตั้ง
ผมว่าพี่จะก็เสร็จแล้ว
เดียว
ดูกิจกรรมของรับตะวันครับระหว่างจะขึ้นบินนะครับ มีประกอบสดด้วย
กรอบสดๆเลย
มีประกอบสดด้วย ฝั่งนี้ไม่ได้ประกอบสดนะครับ
ซ่อม
ฝั่งนี้ซ่อมครับเพิ่งปีกหลุดไม่ใช่เพิ่งใบหลุด
ซ่อมสด
ซ่อมสด
ฝั่งเนี้ยกำลังจะบิน
อ๋อนี่บินสด
ฝั่งนี้กำลังจะบินสดแล้วเนี่ย
โอเคครับ สดๆทั้งนั้นเลย
ผมมีกาวนะ
ฝั่งโน้น
ฮะ กาวร้อนผมมีนะ
ฝั่งนี้บินสดไปแล้วครับ ชนเสาไฟฟ้าครับ บินสดไปแล้ว
เรียบร้อยเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้ว ไอ้นี่มันหลุดออกมาอย่างเดียวหยอดกาวใช้ได้ กล่องมันจะได้ออกมา
ดู spotter นะครับ ระดับปรมาจารย์ครับ อ้าว
เวลาประจานนี่บินอย่างเงี้ยโอ้
แม่
อุตส่าห์โฆษณา
มีทำเซลด้วย
อุตส่าห์โฆษณาซะอย่างดีเลยนะปรมาจารย์
มีทำเซลด้วย หัวซุกเลย
เดี๋ยวดูจะหงายท้องให้ดู เคยเห็นขึ้นแล้วเคยเห็นท่าขึ้นแบบหงายท้องไหม เดี๋ยวจะเล่นให้ดูขึ้นแบบหงายท้องคอยดูนะครับผมลีลาการเล่นนะครับผม อย่างนี้ก็เรียกว่าการ take off หงายท้องนะครับผม
Take off หงายท้องครับ
นี่ระดับปรมาจารย์นะ take off หงายท้องเนี่ยขึ้น ดูนะครับ
ไปแล้ว
เอาครับสองคนเล่นหน่อยครับผมนี่ครับ off
อ๋ออย่างนี้นี่เองปรมาจารย์หงายท้อง
ครับผม นี่ครับผมขึ้นแล้วหงายท้องเลยครับ หงายท้องบิน
หงายท้องบินนะครับดูครับดูหงายท้องบินครับ โอ้ยมุกนี้
หงายท้องบินครับ
กลับบ้านดีกว่าครับ คนถ่ายกลับบ้านแล้ว
เขาบอกโอ้ มุกนี้ไม่
ไอเราก็จ้องเครื่องบิน
หงายท้องบิน